ตอนนี้สงครามในยูเครนกับรัสเซียนั้นกลายเป็นสงครามโดรนไปแล้วนะโอกาสที่ยูเครนเนี่ยมันพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีทางโดรนมันดีขึ้นเยอะแต่ก็ยังสู้รัสเซียไม่ได้แต่ต้องถือว่าดีกว่าเก่าเยอะแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมใครเนี่ยที่มันเชียร์ยูเครนไอ้สมเด็จจากฮุนเซนมันด่ารัสเซียแล้วมันชมยูเครน เพราะฉะนั้นผมจะไม่ประหลาดใจเลยว่าถ้าไอ้สมเด็จจากนรกเนี่ยมันแปลเทคโนโลยียูเครนมาเพื่อมาเสริมสร้างเขี้ยวเล็บทางโดรนให้มันถึงเวลาหรือยังที่เราต้องคุยกับรัสเซียอย่างเป็นทางการกองทัพครับอย่าไปช้าต้องไปคุยกับรัสเซียโดยเฉพาะยิ่งผมอยากให้กองทัพไทยมีกองพลโดรนขึ้นมา1กองพลจะขึ้นอยู่ใครแล้วแต่เหตุการณ์ของเขมรกับไทยครั้งนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก wake up call มากสำหรับหลายๆฝ่าย wake up call สำหรับกระทรวงการต่างประเทศให้มันรู้ว่าเฮ้ยเราละเลยจีนไปนานแล้วเราน่าที่จะต้องสนิทกว่าจีนมากกว่าปัจจุบันนี่คือสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศและนายกรัฐมนตรีคนนี้นายกรัฐมนตรีปัจจุบันซึ่งแม่งไม่ทำแน่นอนเพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในเรื่องไทยกับเขมรเช่นกันใครก็ตามที่เข้ามาเอาละเห็นดันกันเลยให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกทีหนึ่งขอให้ลุงตู่ละเว้นอีโก้ตัวเองซะว่าทำอะไรก็ไม่ผิดลุงตู่ไม่ใช่เทพเจ้าที่ใครแตะต้องไม่ได้ปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นลุงตู่เป็นคนสร้างให้เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยสงครามเนี่ยระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันกำลังจะเป็นสงครามโดรนสงครามโดรนจริงๆหน่วยทหารทุกหน่วยเดือดร้อนหมดตอนนี้ฐานอากาศก็เดือดร้อน ฐานเรือก็เดือดร้อนฐานไทยก็เดือดร้อนที่ภาค2นี่ขนาดผมทำ anti-drone จ้างก็สร้าง anti-drone ขึ้นมา20 station แล้วยังไม่พอฐานที่อยู่บนภูเขือบอกผมขอด้วยได้ไหมเพราะมันมีโดรนบินมาหาเขาตลอดเวลาแล้วโดรนนี้คือโดรนสอดแนมมันสอดแนมมาที่คลังอาวุธของเรามันสอดมาแนมมาที่ค่ายทหารเราทั้งหมดมันต้องมี anti-drone แล้วหลังจากนั้นมันก็ต้องมีหลายตัวที่จะต้องเอามาทำเพื่อสนับสนุน anti-drone ด้วยเหตุนี้ที่เราปิดบัญชีไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนั้นคือล็อตที่เราทำไปหมดแล้วตอนนี้มีความต้องการเพิ่มขึ้นจะใช้ระบบที่ให้ทางกองทัพจัดงบก็ทำไม่ทันถ้าท่านผู้ชมยังคิดว่าท่านผู้ชมยังพอมีกำลังบ้างผมจะเปิดรับสมัครอีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วจะจบสิ้นเมื่อไหร่ผมบอกไม่ได้ทุกบาททุกสตางค์เอามาเพื่อช่วยชีวิตทหารไทยเพื่อให้ทหารไทยนั้นเอาตัวรอดได้และปราบศัตรูได้ตอนนี้ท่านผู้ชมครับสงครามกลายเป็นสงครามโดรนไปแล้วมูลนิธิยามพระแผ่นดินจะทำโดรนสอดแนมแล้วทำโดรนที่สามารถให้กองทัพไปดัดแปลงได้ anti-drone และ drone locator กองทัพต้องรีบเจรจาพูดคุยกับรัสเซียและจีนเพราะโดรนรัสเซียสุดยอดราคาก็ไม่แพงปูตินเขาชอบเมืองไทยสีจิ้นผิงก็ชอบเมืองไทยไม่เหมือนไอ้เฮียฮุนเซนสมเด็จจากนรกสมเด็จพระเทพไปสร้างโรงเรียนให้เด็กเขมรมาเรียนหนังสือมันยังไม่เคยจำ บุญคุณอันนี้ได้เลยแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ชมครับนี่คือบัญชีของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน